สวัสดีครับ สวัสดีครับแฟนคลับ เอฟ ซี ผู้ที่กดติดตามครับ ผู้ที่กด Subscribe ครับ ผู้ที่กดไลค์กดแชร์ครับ พี่น้องครับ โอ้ สนามป่าอ้อย สนามป่าอ้อยครับลานดินครับพี่น้องครับ ลานดินลานดิน เจ้าภาพเจ้างานเพิ่นเขตพื้นที่ไว้เตรียมให้หมอลำอย่างดีครับพี่น้องครับทำการแสดงอยู่หลังวัดครับพี่น้องครับนี่ครับทำการแสดงอยู่หลังวัด แล้วบ่แม่นหยังเด้เบิ่งเจ้าภาพเพิ่นเฮ็ดไว้ให้ครับ กั้นเขตแดนให้อย่างดีเลยว่า นี่เด้อเวทีตั้งจากนี้นะครับ ตั้งจากนี้ หลังเวทีอยู่หม่องนี้นะครับ นี่เขตแดนครับ ตั้งเขตแดนให้พร้อม เขตแดนนะครับ ตั้งไว้ให้อย่างดี นี่คือหลังเวทีนะจ๊ะอ่าหลังเวทีจ้ะ มีเขตแดนให้ด้วยนะจ๊ะ นี่คือเขตแดนของหมอรำนะจ๊ะ จะปูสาดปูเสืออ่าให้เบิ่งเอาเด้อพี่ละครับ ปูสาดปูเสือจากนี้ไปพุ่นละครับ <laughs> เจ้าภาพบริหารจัดการให้บักคักเลย เบิ่งครับลานดินครับไงกลุ่มอีกมื้อนี้ไงกรุ๊ปร้านค้าร้านขายก็มาลงนะครับนี่ครับ ร้านค้าร้านขาย มันลงแล้วพี่น้องร้านค้าร้านขายเพิ่นเริ่มมาตั้งกันตัวเด้โอ้เป็นงานฉลองอุโบสถครับ นี่แหละครับ อุโบสถ ฉลองอุโบสถครับ พี่น้อง โอ้มีโฮมได้โฮมอยู่โฮมเดียวครับพี่น้องครับนี่โฮมมะขาม ทีมงานมาสิไปอยู่ผักอยู่ไสเนาะนอนหม้องไหนเนาะพูดละป้าบอกผ้าพูดละคือพูดละป้าบอกผ้า หม่องอยู่หม่องเซาครับต้องหากันเอาเองครับ มีแต่ป่าอ้อยล่ะ เนี่ย หาปลาเอาเองนะครับพี่น้องเอ้ย เนื้อที่ก็โอ้ กว้างขวางครับพี่น้องครับมื้อนี้ กว้างขวางอยู่ ห้องน้ำก็ เอาละ ห้องน้ำอีกเอา เนื้อที่ห้องน้ำก็พันกว่าไร่ครับ บ่ธรรมดาครับ เจ้าภาพเจ้างาน เพิ่นเตรียมไว้ให้ครับพี่ครับห้องน้ำพันไร่ครับ เตรียมไว้ให้นะครับ สะดวกหม่องใดก็ เข้าห้องน้ำหม่องนั้นครับ พี่ทั้งพี่ก็ว่าง โอ้ แดดยังบ่แห้งไงนี่ นี่ครับ สามโมงครึ่งครับ สามโมงครึ่ง นะครับกับบรรยากาศตอนนี้ครับพี่น้องครับ ซีบีมาฮอดแล้วครับมาฮอดก่อนหมู่เลยครับ ขับรถมาฮอดก่อนหมู่เลยครับ ฮอดหน้างานก่อนหมู่เลย รถอ้อยก็หลายหลายตอนมา เออ มารอติดตามครับคลิปหน้าครับพี่น้องครับว่าทีมงานมาถึงสิอยู่จังได สิพักผ่อนยังไงนะครับทีมงานรถคันใดมาฮอดก่อนนะครับ ทีมงาน ออกมาจาก ชัยภูมินะครับ ตอนแปดโมงกว่าๆเกือบเก้าโมงแล้วครับ มาฮอดแล้วผู้ใดสิมาฮอดก่อนนะครับเดินทางมาฮอดถึงหน้างานก่อนนะครับ สภาพหน้างานก็ประมาณนี้ครับพี่น้องครับค่ำคืนนี้ครับมาม่วนซื่นนำกันเด้อพี่น้องเด้อทางศรีบุญเรืองนะครับ เยือนถิ่นคณะหมอลำดังหนึ่งรุ่งทิวาอำนวยศิลป์นะครับอำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูครับพี่น้องครับอ่าฝากพี่ฝากน้องนะครับทางศรีบุญเรืองนะครับทางหนองบัวลำพูเด้อมาม่วนมาซื่นนำกันในมื้อแลงนี่ครับกับคณะสาวน้อยเพชรบ้านแพงเฮานะครับหน้างานเดินทางสะดวกอยู่ดอกครับเพราะว่าก็ติดถนนใหญ่แต่ว่าเขามาในซอยก็ซอยหมู่บ้านนิดหน่อยครับแล้วก็เลี้ยวมาทางหลังวัดครับอาจสิทางเลี้ยวอาจสิคับแคบนิดนึงครับพี่น้องครับจังไดก็ฝ่ากมาพากันมาแต่เว้นนี่ล่ะนะครับเพราะว่าทางเข้าวัดเลี้ยวมาหลังวัดนี่เพิ่นแคบนิดนึงนะครับเข้าออกอาจสิบ่สะดวกฝ่ามาลานจอดรถเพิ่นก็เตรียมไว้ให้ครับนี่ครับลานจอดรถเพิ่นเตรียมไว้ให้ฝั่งพุ่นนะครับแม่นเบิดเลยครับที่เพิ่นติดประดับไฟนี่ฝั่งพุ่นนี่แม่นเบิดเลยแล้วเพิ่นก็ติดไฟไปฮอดพุ่นพุ่นครับเพื่อความสะดวกสบายเพื่อความปลอดภัยนะครับของรถของราเพิ่นติดไฟยาวไปฮอดพุ่นพุ่นละครับติดไฟไปฮอดพุ่นแล้วก็สิให้รถที่มาเที่ยวงานจอดอยู่ฝั่งพุ่นนะครับฝั่งพี่ก็สิเป็นด้านนี้ก็สิเป็นเวทีนะครับหันเข้าวัดนะครับหมองนี้ก็สิเป็นลานนั่งเบิ่งของพี่น้องร้านค้าร้านขายก็อ้อมข้างนี่แหละครับอ่าอ้อมข้างเอ้ามารอติดตามแล้วกันครับพี่น้องครับคลิปต่อไปครับว่าทีมงานเฮานะครับรถคันไหนสิมาฮอดก่อนนะครับมาฮอดแล้วสิพากันอยู่จังไดพักจังไดกับเนื้อที่ประมาณพันกว่าไร่นี่แหละครับนี่ครับเออสิพักจังไดอยู่จังไดสิไปจังไดกันนะครับสิพักผ่อนหย่อนใจแบบใดนะครับวัดก็คับแคบนะครับวัดก็หมองอยู่หมองเศร้าก็บ่ค่อยมีปานใดนะครับหน้างานก็คนก็ลงทานหลายนะครับเอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับฝากติดตามคลิปต่อไปคลิปหน้าครับว่า ซี บี ซี อัปเดตให้แฟนคลับ เอฟ ซี ได้เบิ่งแล้วครับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ เอฟ ซี อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ